สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนฝาหลังของ Huawei นะคะ เครื่องนี้เป็น huawei nova 7 SE นะคะ อันนี้เป็นฝาหลังเก่านะคะ อันนี้ทำการแกะฝาหลังเก่าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝาหลังเก่าเนี่ยมันแตกนะคะ แล้วก็สีลอกนะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นฝาหลังใหม่นะคะ อันนี้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ นี่ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสวยจะเนียนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ เปลี่ยนฝาหลังนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ